บอกกับท่านผู้ชมมาก่อนหน้า นายกสมาคมวิศวกรโครงสร้างเนี่ยวิเคราะห์อาคารปัญหาใหญ่ของกทมก็คือเมื่อวานนี้ มันเป็นเหตุแผ่นดินไหวระยะไกล พอมาถึงกรุงเทพเนื่องจากดินอ่อน ขึ้นความสั่นสะเทือนมันขยายตัวรุนแรงขึ้น
แล้วก็ไปสั่นสะเทือนอาคารสูงที่มีคาบตรงกับความยาวคลื่นด้วย
นั่นทำให้
การสั่นสะเทือนรุนแรงขึ้น
นั่นก็คืออาคารยิ่งสูงยิ่งรับแรงสั่นสะเทือนสูง
มากกว่าอาคารเตี้ย
นี่ฮะขณะที่ช่องสามเมื่อวานนี้ กรรชัยกำเนิดพลอยกำลังจัดโหนกระแสอยู่ยังไม่ทันจบเกิดภาพเหตุการณ์นี้
หนูก็ว่าอยู่หนูนึกว่าหนูเวียนหัว
ระวังนะ
หาหัวใครหัวมันนะ
แผ่นดินไหวแผ่นดินไหวแผ่นดินไหว
ข่าวมัน
เฮ้ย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 หลบนะหลบนะ
โอ้ไม่น่าเชื่อ
คุณผู้ชมตอนนี้ตึกที่ช่องสามสั่นอย่างนี้เลยนะฮะระหว่างนี้ สั่นแรงสั่นแรงสั่นแรง
โห สุด
สั่นแรงมากนะ กล้องตัดก่อนนะ
ระวังระวังระวัง
ลองไฟหล่นนะลองไฟหล่นมา
เอามา ตรงนี้เหมาะสุด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่หนุ่มระวัง
เอาก่อน
แล้วก็ได้ลงมาทางบันไดหนีไฟกัน ไปดูภาพที่เห็นเราไม่เห็นข้างบนมีภาพข้างบนที่ทีมงานบันทึกเอาไว้เนี่ยเหนือหัวผมหรือเหนือหัวคุณหนุ่มเนี่ยท่านผู้ชม จะเป็นภาพไฟต่างๆอันนี้ในห้อง
ห้อง control
ห้องคอนโทรล ส่วนข้างใน
สตูดิโออะค่ะ
คุณหนุ่มก็ได้โพสต์เอาไว้เองด้วยใช่ไหม
คือไฟมันแกว่งเนี่ยไฟมันเยอะมากท่านผู้ชมในสตูดิโอ แล้วหนัก
เนี่ยที่พี่บอก
ต้องตัดก่อนนะ
เจ้าตัวบอกตอนนั้นคิดว่าตึกจะถล่มจริงๆ
แล้วในใจยังนึกตลอดว่ายังไม่ได้ทำอะไรอีกหรือเปล่ายังมีอะไรค้างคาไหมคิดไปถึงว่าถ้าเราตายไปลูกจะเป็นยังไงเพราะนึกในใจว่าถล่มแน่
อืม ขณะที่ท่านผู้ชมเมื่อวานนี้มีคนเสียชีวิตเพราะเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดอย่างสมุทรปราการ คุณลุงวัยหกสิบสี่ปีสมุทรปราการ ตกใจหนีแผ่นดินไหวลงจากคอนโดแล้วช็อก
คือคุณลุงท่านนี้นะคะชื่อคุณทำนุเนี่ยหมดสติแล้วมีคนพยายามมาปั๊มหัวใจยี่สิบนาทีไม่เป็นผลนะคะส่งโรงพยาบาลก็ทราบว่าเสียชีวิตชาวบ้านก็บอกว่าคือคุณทำนุวิ่งลงมาจากชั้นสิบเอ็ดลงมาด้านล่างวิ่งลงมาในเวลาไม่กี่นาทีพอลงมาถึงหมดสติเลย
นนทบุรี แยกกับครอบครัวไปที่ลานจอดรถก่อนแล้วเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวคุณลุงหกสิบห้าปีช็อก
คือสุดท้ายภรรยากับลูกตามมาที่รถก็ปรากฏว่าเสียชีวิตนะคะภรรยาคิดว่าน่าจะช็อกกับเหตุการณ์แผ่นดินไหวเพราะก่อนหน้าที่จะมาเจอกันน่ะเพิ่งโทรคุยกันยังปกติอยู่เลย
ท่านผู้ชมอย่างที่ผมบอกไปณขณะนี้ ต้องตรวจสอบอาคารสูงเพื่อความมั่นใจให้เรานอนหลับ
ค่ะ
ท่านผู้ชม ดูห้องในคอนโดแห่งหนึ่งท่านผู้ชม
ช่วงที่เกิดแผ่นดินไหวเนี่ยจะได้ยินเสียงเหมือนกับของหล่นในห้องนะคะแล้วกำแพงมีรอยฉีกเป็นแนวทะแยงอุ๊ย
โอ้โห
โอ้
เนี่ยต้องตรวจสอบ
เดี๋ยวนิ่งมานิ่งมา เตรียมหยิบมือถือลงล่างเลย วิ่งลงบันไดเลื่อนได้นะ
แล้วมีอาคารหลายอาคารเลยไล่ไปเร็วๆ
ลงบันไดหนีไฟอ่ะ
อย่างดามาดิกเนี่ยก็จะมีรูปเพจเขาโพสต์เป็นภาพอาคารต่างๆ อาคารหนึ่งท่านผู้ชมคอนโดจะเห็นเลย ลงมาเป็นแบบนี้ อาคุณไดอาน่าจงจินตนาการ
คุณไดค่ะ
อาคุณได นี่
บอกว่าสุขุมเอ่อคอนโดอยู่ชั้นยี่สิบสอง
มีตึกผลโยธินเพรสตรงอารี ฝ้าเพดานพังถล่มลงมาอันนี้จากดามาดิกท่านผู้ชม โอ้โห
อื ม
นอกจากนี้ หลายจุดไปดูอย่างเร็วๆหวังว่าจะเป็นความเสียหายทางสถาปัตยกรรม
ก็คือไม่ได้เสียหายในเชิงโครงสร้างวิศวกรรมค่ะ
นี่ มีตึกตึกหนึ่งแถวรัชโยธิน
Night Bridge Space นะคะ
อืม
อาคารชั้นต่างๆรอยแตกร้าวเต็มไปหมดคนในตึกไม่กล้าเข้าไปอยู่แล้วนะคะ
อาดูธกสสำนักงานใหญ่สักหน่อยไหม
ตัวอาคารแตกร้าวกระเบื้องผนังแตกหลุดเกลื่อนพื้น ไม่ต่างกันกับตึกกระทรวงทรัพย์ตรงซอยอารีค่ะ
นี่ โอ้โหและอีกหลายจุดเลย มาเนอสนามบินน้ำใช่ไหมเนี่ย
ค่ะแมนเนอร์สนามบินน้ำติดกระทรวงพาณิชย์ก็เสียหายหนักเหมือนกัน
อ่า
ผนังอาคารแตกร้าวฝ้าอาคารถล่ม
นี่ฮะท่านผู้ชม
หรืออย่างเจคอนโดสาทรกาลประพฤกษ์ฝ้าเพดานก็ถล่มร่วงลงมาผนังแตกร้าว
โอ้นี่เต็มไปหมดเลย ตึกกระทรวงแรงงานของกรุงเทพมหานครสักหน่อยไหม
ผนังตึกพังลงมาทั้งแถบเลยค่ะหน้าลิฟต์อะค่ะ
อ่าก็เนี่ย
คือผนังจุดนี้ทำด้วยกระเบื้องด้วยนะคะ
อืม
บางจุดก็มีรอยร้าว
ท่านผู้ชมฮะ อ่าในต่างจังหวัดเราไม่มีเวลาแล้วล่ะ อ่าอยากให้ไปดูภาพเหตุการณ์ ไอ้ที่อยู่ในศูนย์อาหารฟู้ดคอร์ทที่เชียงใหม่อ่ะ อ่าฟู้ดคอร์ทที่มันเกิดเหตุการณ์ขึ้นน่ะอยู่ในห้าง อ่ามันเป็นความโกลาหลกันเลยนี่ นี่ฮะ โอ้โหตูน
แรงค่ะเชียงใหม่นี้มีบางอาคารก็ไม่ให้เข้านะคะ
หลายอาคารเกิดความเสียหายเยอะ ขนาดที่เชียงราย คานสะพานรถไฟถล่มลงมาทับรถเสียหายไปหกคันอันนี้คอนโดในเชียงใหม่ตะกี้
อันนี้เชียงราย
โอ้นี่คือรถยนต์โดน
จุดนี้นะคะเป็น
คอสะพาน
คานคอนกรีตขนาดใหญ่น้ำหนักท่อนละสิบตันยี่สิบท่อน
รถไฟครับ
อืม
หล่นลงมาทับรถหกคันนะคะเป็นพื้นที่ก่อสร้างโครงการรถไฟสายเด่นชัยเชียงราย
แผ่นดินไหวอย่างรุนแรงนะครับ สะพานซึ่งกำลังก่อสร้างข้ามทางรถไฟ
ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตค่ะ
สถานีป่าแดดนะครับ
สุโขทัยกองไกรลาดแบบบ้านๆน้ำคลองเนี่ยท่านผู้ชมดูภาพน้ำคลอง
ในขณะนี้นะครับ รถยนต์ติดอยู่หลายคัน
นี่ฮะ
หน้าที่ว่าการอำเภอกงไกรลาศเลยค่ะ
อ่า อะไรนะพระรามสองเมื่อวานนี้มีภาพมุมหนึ่งตอนแรกคิดว่าถนนยุบไม่ใช่มันเป็นลอนของถนนอันเนื่องมาจากกรณีมีคลองสองคลองติดกัน
แล้วก็ต้องสร้างถนนข้ามคลองสองคลองนั้น
เกิดความเข้าใจผิดไม่ได้ยุบพระรามสองปกติเพียงแต่ว่ามันมีช่วงการก่อสร้างหยุดจุดหนึ่ง
ใต้ทางด่วนเส้นพระรามสองค่ะใต้
อันนี้ไม่ใช่แล้ว
ไม่อันนี้คือไม่ใช่
อ่าอันนี้อันนี้เป็นปกติ
เป็นอย่างนี้ตั้งใจก่อสร้างเพื่อข้ามคลองสองคลองจุดนี้ค่ะเป็นเศษฝุ่นสีน้ำตาลร่วงลงมาจากใต้ทางด่วนนะคะแล้วมันเหมือนกับมีแรงสั่นสะเทือนที่คานด้วยนะคะ
ไม่ได้ยุบ นี่ไง แล้วดูมันโยกถ้าซูมเข้ามานั่น
อืม
นี่คือเรื่องเล่าสาธิต ไว้ติดตามความคืบหน้ากันต่อไปขอทุกท่านมีกำลังใจนะครับท่านผู้ชมฮะ เราลาไปด้วยวิธีที่ถูกต้องของนักเรียนที่กำลังเรียนหนังสือ
ที่เชียงใหม่
และแผ่นดินไหวที่เชียงใหม่
ค่ะ
เป็นภาพภาพนี้ปิดท้าย
ชมทางโรงเรียนนะฮะ
สวัสดีครับ
เตรียมความพร้อมในการรับแผ่นดินไหวให้กับเด็กๆได้ดีมาก
สวัสดีค่ะ
น้องๆกำลังเรียนอยู่แล้วอยู่ดีๆเนี่ยเกิดเหตุแผ่นดินไหวคุณครูน้องๆลงเห็นไหม น้องๆลงไปอยู่ใต้โต๊ะเลย